ลำโพงตัวช่วยสำหรับคุณครูและก็ไกด์นำเที่ยวนะครับ เป็นลำโพงขยายเสียงนะครับ ไมค์อยู่ด้านหลังนะครับ หยิบออกมาสามารถเชื่อมต่อใช้งานได้ทันทีครับ สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม เวลาใช้งานนะครับ คุณครูวางบนโต๊ะอย่างนี้แล้วก็พูดไปใช้งานได้นะครับ ตัวไมค์นะครับ มีคลิปหนีบปกเสื้อด้วยนะครับอ่านักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับเขามีคลิปหนีบด้วยนะครับ จะใช้ในเบลเวลาสอนอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับคุณครูหรือไกด์นำเที่ยวนะฮะ ตัวไมค์หลังจากใช้เสร็จแล้วเนี่ย เก็บเข้าไปครับ เขาจะชาร์จอัตโนมัตินะครับ ตัวไมค์เนี่ยสามารถใช้งานได้ถึง แปด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ลำโพงเนี่ยใช้งานได้ สิบสอง ชั่วโมงเลยนะฮะสำหรับคุณครูเนี่ยเอาไปใช้สอนได้เต็มวันเลยนะครับ เสร็จแล้วกลับบ้านเนี่ยชาร์จแค่ สอง ชั่วโมงเองนะครับ เต็มแล้วนะฮะกรณีไม่อยากใช้ไมค์แบบนี้นะครับ เขามีไมค์สายแบบนี้ของหูแบบนี้มาให้ด้วยนะฮะ นี่ใส่เรียบร้อยฮะ อีกฝั่งนะครับ เสียบแจ็คเข้าไปเลยนะครับ คุณครูอยากไว้ใช้สอนหรือไกด์นำเที่ยวก็สามารถใช้งานได้สะดวกมากๆครับ ไมค์ตัวนี้สามารถปรับโยกได้นะครับ คุณครูสอนอยู่แล้วหิวน้ำนะฮะ เปิดออกนะครับ ยกน้ำมาดื่ม ปรับมาพูดเหมือนเดิมได้เลยครับลำโพงตัวนี้ยังเป็นระบบบลูทูธด้วยนะครับ แค่กดปุ่มเดียวนะฮะ ให้ขึ้นสัญลักษณ์บลูทูธนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับมือถือได้เลยนะฮะ เราเอาไว้เปิดฟังเพลงเหมือนลำโพงบลูทูธทั่วไปได้เลยนะครับ ประโยชน์เยอะจริงๆเลยครับ นอกจากนี้ระหว่างที่คุณครูสอนอยู่นะฮะ นักเรียนเกิดง่วงนะครับ สามารถที่จะต่อเป็นคาราโอเกะร้องได้เลยนะฮะ
ข้าว่าเธอก็คงรู้ดี ว่าเป็นฉัน
จะร้องผ่านไมค์แบบนี้ หรือจะร้องกับไมค์ลอยแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ
เหนื่อยก็ยอมก็ใจชอบเธอ ไม่เบา
ตัวนี้เขามีสายคล้องคอมาให้ด้วยนะครับ เพิ่มความสะดวกในการใช้งานได้มากขึ้นนะฮะ เป็นได้ทั้งลำโพงขยายเสียงนะครับ ใช้กับคุณครู ใช้กับไกด์ หรือใช้ในห้องประชุมก็ได้เหมือนกันนะฮะ หรือจะใช้เป็นลำโพงบลูทูธไว้ฟังเพลงสบายๆชิลๆอยู่บ้านก็ได้ครับ ตัวนี้เขามีให้เลือกทั้งสีดำและสีขาวแบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจนะฮะ เห็นตะกร้าสินค้าตรงนี้กดเข้าไปเลือกได้เลยนะฮะ